การเรียกรับเงินทอนจากเอกชนทั้งที่เป็นเงินที่รัฐควรคืนให้ตามสัญญา เป็นพฤติกรรมฉ้อฉลที่น่าสนใจ โดยเฉพาะคดีนี้มีบุคคลระดับสูงของหน่วยงานภาครัฐต้องตกเป็นจำเลยและถูกตัดสินจำคุกสูงถึง 17 ปี เป็นคดีใหญ่ที่รายการมันอยู่ใต้โต๊ะจะชวนคุณผู้ชมย้อนกลับไปศึกษากรณีนี้ด้วยกันค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อองค์การคลังสินค้าหรืออคส.เปิดโครงการขายข้าวสารบรรจุถุงเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพของประชาชนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วโดยให้บริษัทเอกชนรายหนึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายในลักษณะซื้อสินค้าจากอคส.แล้วนำไปขายต่อโดยจะซื้อข้าวสารบรรจุถุงถุงละ 5 กิโลกรัมในราคาถุงละ 65 บาท 60 สตางค์จำนวน 40 ล้านถุง ต่อมาวันที่ 21 มิถุนายน 2556 บริษัทเอกชนสั่งซื้อข้าว 10 ล้านถุงมูลค่า 656 ล้านบาทและชำระเงินครบแต่กลับได้รับข้าวเพียง 8 ล้านถุงขาดข้าวเหนียวอีก 2 ล้านถุง วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2557 บริษัทเอกชนจึงขอเงินคืนจำนวน 131 ล้าน2แสนบาทจากข้าวที่ไม่ได้รับ ต่อมานายช.บุคคลระดับสูงของอคส.อนุมัติคืนเงินให้ในวันที่ 10 เมษายน 2557 แต่เมื่อถึงวันนัดคืนเงินนายช.กลับระงับการคืนเงินและสั่งการให้เจ้าหน้าที่อคส.ตรวจสอบการขอคืนเงินคล้ายตั้งใจประวิงเวลา ตามคำให้การของพยานระบุว่าได้มีการติดต่อเรียกร้องเงินจากผู้บริหารบริษัทเอกชนจำนวน 30 ล้านบาทเป็นค่าตอบแทนในการช่วยเหลือให้ได้เงินคืนและช่วยเหลือเกี่ยวกับสัญญาอื่นๆจนผู้บริหารบริษัทเอกชนยินยอมจ่ายให้ 5 มิถุนายน 2557 เงินจำนวน 30 ล้านบาทถูกส่งมอบภายในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งย่านนนทบุรีให้กับพวกของบุคคลระดับสูงของอคส.ก่อนที่จะมีการอนุมัติคืนเงินค่าข้าวจำนวน 131 ล้าน2แสนบาทให้แก่บริษัทเอกชนจริงโดยไม่รอผลสอบใดๆนำไปสู่การร้องเรียนต่อปปช.ในปี 2558 เดือนสิงหาคม 2561 คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายช.และพวกกรณีเรียกรับเงินจากคู่สัญญาตัวแทนจำหน่ายข้าวสารบรรจุถุงให้กับอคส.โดยประวิงเวลาในการดำเนินการชำระค่าข้าวคืนอย่างเป็นทางการ 21 มกราคม 2564 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งได้ตัดสินให้บุคคลระดับสูงของอคส.มีความผิดตามพรบปปช.และมาตรา 6 ของกฎหมายเกี่ยวกับความผิดของพนักงานในองค์การรัฐ ลงโทษจำคุก 17 ปี ขณะที่ผู้ร่วมคดีอีกหนึ่งรายถูกยกฟ้อง อย่างไรก็ตามคดีนี้ยังไม่สิ้นสุด จำเลยมีสิทธิ์ต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นศาลที่สูงกว่านี้ได้
คดี ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้ากับพวกเรียกรับเงินจากคู่สัญญาตัวแทนจำหน่ายข้าวสารบรรจุถุงให้กับ องค์การคลังสินค้า โดยประวิงเวลาในการดำเนินการชำระเงินค่าข้าวคืนนั้นนะครับในกรณีนี้เนื่องจากเป็นพนักงานของรัฐ ตัวพนักงานของรัฐเองเนี่ย เวลาเขากระทำผิดเขาจะไม่ได้มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับแต่เขาจะมีผิดโดยเฉพาะก็เรียกว่าพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2502 นะครับแต่ว่าองค์ประกอบเนี่ยจะคล้ายกับตามประมวลกฎหมายอาญา ก็คือว่า ถ้าคุณเป็นเจ้าพนักงานของรัฐแล้วนะครับคุณไปเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ก็มีโทษจำคุกนะครับ ในกรณีนี้ในคดีผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้ากับพวกไปเรียกรับเงินจากคู่สัญญาเนี่ย โดยประวิงเวลาในการดำเนินการเพื่อชำระเงินค่าข้าวสารคืนนั้นเนี่ยมันก็มีความผิดในของตัวเอง 1. ตัวเองมีหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ หน่วยงานเขามอบหมายแล้วไม่ดำเนินการโดยมีเจตนาแอบแฝงก็คือประสงค์จะดึงหน่วงเวลา เพื่อจะได้รับเงินหรือผลประโยชน์ตอบแทนจากตัวคู่สัญญาในกรณีนี้ครับก็เข้าข่ายเป็นเจ้างานเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด นะครับจากบุคคลอื่นโดยไม่ชอบ ซึ่งอัตราโทษก็มีอัตราโทษสูงครับอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อสักครู่มีอัตราโทษจำคุกหลายปีหรือว่าศาลอาจจะพิพากษาลงหนักเลยจำคุกตลอดชีวิตนะครับ นอกจากนี้ ในตัวเขาเองเนี่ย เขาเองเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาก็เข้าสู่กระบวนการว่าเขาอาจจะถูกบังคับทรัพย์สิน เกี่ยวกับเรื่องร่ำรวยผิดปกติก็ได้ถ้าเขาไม่สามารถพูดถึงชี้แจงเกี่ยวกับที่มาของทรัพย์สินที่เขาได้มานะครับ เพราะว่าในกรณีนี้ เมื่อท่านไปเรียกรับเงินแล้วท่านไม่ได้ต่างอะไรจากข้าราชการทั่วไปเลยนะครับหนึ่งมีหน้าที่แล้วไม่ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้อง หรือคู่สัญญาเขาส่งมอบงานถูกต้องแล้วท่านประวิงนะครับไม่จ่ายเงินเขาในกรอบเวลาหลังจากที่เขาส่งมอบสินค้าแล้วอันนี้ก็คือไปกลั่นแกล้งเขา เมื่อไปกลั่นแกล้งเขาเนี่ย คุณก็โดนดำเนินคดีนะครับในฐานปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เขาเสียหาย อันที่1หรืออาจจะเข้าทั้ง2กรณีเลยปฏิบัติละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบโดยทุจริตก็คือ ต้องการได้รับประโยชน์โดยเรียกรับทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดจากเขานะครับกรณีนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ โทษจำคุกก็สูงเหมือนกันแหละครับจำคุกตั้งแต่5ปีถึง20ปีหรือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกหรือประหารชีวิตนะครับ ทีนี้ในกระบวนการครับมันมีขั้นตอนตรวจยึดทรัพย์สินด้วยว่าในระหว่างนั้นอาจจะมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเพราะว่าอาจจะมีมูลค่าสูงนะครับในกฎหมายปปช.เองก็มีกระบวนการ ขอให้ศาลยึดอายัดทรัพย์สินที่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงโอนยักย้ายถ่ายเทในกรณีก็มี2ส่วนนะครับถ้าปปช.เองอาจจะใช้อำนาจของตัวเองในการยึดอายัดทรัพย์สินนั้นก็ได้ หรือจะยื่นคำร้องในระหว่างดำเนินคดีก็ได้โดยขอให้ทางอัยการเป็นคนยื่นคำร้องนะครับแถลง ต่อศาลให้ทราบ กรณีนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่อง กระบวนการพิจารณาคดีแต่เขาย้อนกลับมาครับว่าการเรียกทรัพย์สินนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นพนักงานของรัฐเป็นข้าราชการ แต่ถ้าคุณเรียกรับทรัพย์สินมา แล้วคุณไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้ก็ยังมีความผิดอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเกินกว่า 3,000 บาท อันนี้ก็กรณีเรียกรับเงินในกรณีนี้ก็ถือว่ามีมูลค่าเกินกว่า 3,000 บาทเกินกว่า 3,000 บาทก็อาจจะถูกดำเนินคดีซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้ในประการต่อมา ในเรื่องของทั้งสองคดีที่เรายกตัวอย่างเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเนื่องจากตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตัวพนักงานของรัฐไปเรียกของเขา แต่ยังมีอีกกรณีหนึ่งครับไม่ได้เรียกเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ แต่เราไปรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเกินกว่า 3,000 บาท ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกฎหมายปปช.ในมาตรา 128 พร้อมกับประกาศเรื่องรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด นะครับเขามีประกาศออกมาถ้าคุณเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ คุณจะไปรับทรัพย์สินเกินกว่า 3,000 บาทไม่ได้เว้นแต่การรับโดยทำจรรยา นะครับการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเกินกว่า 3,000 บาทในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตัวทรัพย์สินที่คำนวณเป็นเงินได้ หรือเป็นสิ่งที่มีค่าในตัวเองเช่นทองคำนะครับแต่ยังรวมถึงการให้บริการอะไรต่างๆเช่นเราอาจจะไปรับการให้บริการแล้วเขาให้ส่วนลดมูลค่าสูงถึง 50% นะครับจาก 10,000 เหลือ 5,000 บาทอย่างนี้แล้วให้เฉพาะเราเนื่องจากเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอันนี้ก็เป็นความผิดได้ หรือไปรับการให้บริการนะครับเป็น member ของสโมสรสมาคมต่างๆมูลค่าหลายแสนหลายหมื่นบาทอย่างนี้ก็เข้าเงื่อนไขว่ารับทรัพย์สินมูลค่าเกินกว่า 3,000 บาท หรือไปรับการให้บริการนะครับ ไป เช่น อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของ member แต่เป็นเรื่องของการไปพักผ่อนนะครับได้รับสิทธิ์ พักแรมในโรงแรมชั้น1โรงแรม5ดาวหรือรีสอร์ทที่มีชื่อเสียงต่างๆอย่างนี้ก็เข้าข่ายกรณีรับทรัพย์สินเกินมูลค่า 3,000 บาทนะครับก็เป็นความผิดได้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยากจะตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับว่ามันมีหลายๆกรณีที่ตัวข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐเองเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้เท่าทันในเรื่องกฎหมายที่มันออกมานะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อห่วงใยนะครับไปถึงกับเพื่อนๆข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นในทั้งข้าราชการส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการตามกระทรวงกรมต่างๆหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานองค์กรอิสระนะครับว่าเมื่อเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้ว เรามีกรอบอำนาจหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติเวลาปฏิบัติอะไรก็ให้มันถูกต้องตามระเบียบขั้นตอน อะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรเราไม่มีสิทธิ์ได้เพราะไม่ใช่เงินเดือนหรือเงินประจำตำแหน่งหรือค่าตอบแทนเบี้ยประชุมอย่างเงี้ยเรารับไม่ได้นะครับ ต่อให้เราทำถูกต้องในหน้าที่แล้วนะครับพี่น้องประชาชนมีความถูกใจเขาเอามาให้เราก็ต้องคำนึงนะครับ ว่ามันเกี่ยวพันกับหน้าที่หรือไม่เรารับมามีมูลค่าเกิน 3,000 บาทหรือไม่ถ้ามีรับมา มีเหตุจำเป็นต้องรับนะครับเพราะเรื่องไม่ต้องการให้เสียสัมพันธภาพมีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นทราบหรือไม่แล้วผู้บังคับบัญชามีความเห็นให้รับไว้หรือให้ส่งคืนตรงนี้ต้องทำให้ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ถือว่าเป็นบุคคลผู้ได้รับความไว้วางใจให้มาใช้อำนาจเกี่ยวกับการบริหารประเทศกระทบกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นจึงมีกฎหมายกฎระเบียบออกมาตีกรอบในการทำงาน แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้หมายความว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ยจะเป็นคนไม่ดีทั้งหมดนะครับกฎหมายก็ยังมีอีกมุมบวก ถ้าเราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วเราปฏิบัติหน้าที่ชอบแล้ว มีคนมาดูหมิ่นหรือมาข่มขู่คุกคามบุคคลนั้นก็จะได้รับโทษมากกว่าการที่กระทำกับประชาชนทั่วไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยกฎหมายออกมาจึงมี2มุม มุมบวกก็คือมุมในการคุ้มครองเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วนะครับส่วนในมุมลบก็คือว่าถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติไม่ดีท่านก็จะได้รับโทษหนักกว่าที่พี่น้องประชาชนเขาจะได้รับครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนที่ เราได้ดำเนินการในเรื่องของยกตัวอย่าง คดี2คดี แล้วก็บวกในเรื่องของข้อกำหนดเงื่อนไขที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะพึงมีพึงได้ในเรื่องนี้ครับ
อย่างไรก็ตามกรณีนี้ถือเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญ สะท้อนถึงปัญหาสินบนที่มีความซับซ้อนขึ้นทุกวัน และยังเป็นอุทาหรณ์ของผู้เกี่ยวข้อง ให้ตระหนักถึงการทำงานที่โปร่งใส เพื่อให้ไม่ต้องลงเอยโดยการต้องติดคุกค่ะ